สวัสดีนักเรียนชั้นม.5/1 และม.5/2 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเท่ากันของเมทริกซ์ สมมุติว่าเรามีเมทริกซ์อยู่2เมทริกซ์คือเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B นะครับ เมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เนี่ยจะเท่ากัน ก็ต่อเมื่อเมทริกซ์ทั้งสองมีขนาดที่เท่ากัน นี่คือประเด็นที่1นะครับ และสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันของทั้ง2เมทริกซ์เนี่ยจะต้องเท่ากัน มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่1ครับ ให้เมทริกซ์ทางด้านซ้ายนะครับ x 5 4 1เนี่ยเท่ากับเมทริกซ์ 3 y z 1นะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดว่าทั้ง2เมทริกซ์นี้เท่ากันดูจากเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ ก็แสดงว่าเมทริกซ์ทั้งสองนี้จะต้องมีขนาดที่เท่ากัน ซึ่งนักเรียนก็เห็นแล้วว่าเมทริกซ์ทั้งสองมีขนาด2คูณ2ทั้งคู่นะครับ และเขาบอกว่าสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันต้องมีขนาดเท่ากันด้วย ดังนั้นเรามาหาค่ากันครับ ค่าตัวแปรตัวแรก x ตัวนี้ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเอง เพราะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ ได้แล้วตัวแรก มาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไป y ครับ y ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองนะครับ เพราะว่าอยู่ในแถวที่ 1 หลักที่ 2 เช่นเดียวกันนะครับ ตำแหน่งเดียวกัน ดังนั้นค่า y ก็คือ 5 นั่นเอง ต่อไปตัวต่อไปครับ z มันก็อยู่ในตำแหน่งแถวที่ 2 หลักที่ 1 เราก็ดูครับแถวที่ 2 หลักที่ 1 นะครับ ก็คือ 4 นั่นเอง ดังนั้นค่าของ z ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 เห็นไหมครับ ไม่ยากนะ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่ 2 ให้เมทริกซ์ด้านซ้ายและเมทริกซ์ด้านขวาเนี่ยมันเท่ากันนะครับ ดูจากเครื่องหมายเท่ากับ แสดงว่าในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากันนะครับเรามาหาค่าทีละตัวแปรกันนะครูขอเริ่มที่ตัวแปร y ก่อนดีกว่า เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งแถวที่ 1 หลักที่ 1 นะครับเราก็มาเปรียบเทียบครับ เนื่องจากทั้งสองเมทริกซ์นี้เท่ากัน เราก็จะได้ว่า y บวก 3 เท่ากับ 5 ดังนั้น y มีค่าเท่าไหร่ เราก็แก้สมการนะครับ แก้สมการก็มีบวก 3 อยู่นะ ก็ตามวิธีทั่วไปนะครับ ย้าย 3 ซึ่งเป็นบวกมาลบก็จะได้เป็น 5 ลบ 3 ดังนั้น y ก็จึงมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองนะครับต่อไปครับ เรามาดูตัวต่อไป ครูขอเป็น ตัว z นะครับ z 2z มีค่าเท่ากับ 4 ดังนั้นเรามาหาค่ากันครับ จาก 2z เท่ากับ 4 ดังนั้น 2 คูณอยู่กับ z เราย้าย 2 ไปหารครับ ได้ z เท่ากับ 4 ส่วน 2 ตัดทอนกันเรียบร้อยแล้วจึงได้ z มีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองนะครับได้มา 2 ตัวแปรแล้ว เหลืออีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ก็คือ x นะ เรามาหา x กันครับ x ของเราอยู่ในรูปของ x บวก 5 มัน 2 เมทริกซ์เท่ากัน ดังนั้น x บวก 5 ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 7 นะ เราก็ยกมาครับ ครูขอด้านนี้นะจาก x บวก 5 เท่ากับ 7 เราย้าย 5 ไปลบนะครับ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ 7 ลบ 5 x จึงมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะตอบได้แล้วนะครับ ตอบ x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 2 และ z เท่ากับ 2 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะได้หาคำตอบจากความเท่ากันของเมทริกซ์ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวนักเรียนบันทึกลงในสมุด เพื่อนำส่งครูต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ